ก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนการทำLine Rangers เข้าไม่ได้ มันเป็นปัญหาของทุกคนเลย โดยวิธีการแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store ครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Line Rangers ครับ เราก็รอครับ เพราะว่าเน็ตช้าเราก็กดติดตั้งครับ กดยอมรับครับ แล้วก็รอครับ ตอนนี้เราก็ต้องรอก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จะเสร็จแล้วนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งเน็ตมันช้ามากเลย ตอนนี้ก็อยู่ตอนกำลังติดตั้งนะ ก็ช้ามากเน็ต ต้องรอแป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเข้า Line Rangers กันเลย ปึ๊บ มาดูนะ มันน่าจะช้านิดหน่อย ช่วงแรกอ่ะ เขาจะบอกว่าให้ ล็อกอิน เข้าสู่ระบบปุ๊บ เราก็กดเข้าล็อกอินไป แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วทุกคนนะชอบกดตกลงก่อน รีบ โทรอะไรวะ รีบ รีบ เนี่ยให้เราอ่านข้อเงื่อนไขอะไรนี่แหละ ให้อ่านในหมด อ่านแค่นี้แหละ จบแล้ว กดตกลง คือเราไม่อ่านไง ข้อความยังไม่ขึ้นอ่ะ แล้วก็ไปกดตกลงกันรีบไง มันก็เข้ากันไม่ได้อ่ะ แล้วก็รอนะ เราก็กดรอ กดยืนยัน เน็ตช้า แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอให้มันโหลดเสร็จให้หมดก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แก้ไข ปึ๊บปึ๊บ อ่านเสร็จเรียบร้อย กดตกลง เราก็รอครับ คราวนี้ก็ต้องมารอโหลดข้อมูล กดเลือกภาษาไทย ถ้ามันไม่ขึ้นอะไรอย่างหนึ่งก็แปลว่าคุณต้องลบและโหลดใหม่ครับ เข้าใจนะ รอรีเสิร์ชข้อมูลเข้าช้ามาก เดี๋ยวผมตัดก่อน เพราะว่ามันช้ามากนะ รอนะครับ รอว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่า ผมว่ามันต้องเข้าได้ เพราะว่าผมไม่รู้สิ อ่ะ มาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกัน อ๋อ เครื่องเนี้ยมันเจอปัญหาเข้าไม่ได้มาหลายรอบมาก ผมลบโหลดใหม่ ผมลบโหลดใหม่หลายรอบเลย แล้วมาดูกัน เน็ตไวจัด 70 69 อ่ะ โอเค ต้องรออีกนิดนึง คือผมอ่านหลายคอมเมนต์นะ เขาก็เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เพราะว่าเขายังไม่เข้าใจไง เขายังไม่เข้าใจ อันนี้เราต้องรอไป เพราะว่าด้วยความที่เน็ตมันกาก ไม่ได้เน็ตกากดิ ความเร็วเน็ตมันช้า เขาเรียกว่าสัญญาณไม่ดีนั่นเอง โอ้ย รอแล้วรออีก เราต้องมาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไง ไอ้ช่วงเนี้ย เขาจะเข้าไม่ได้กันใช่ป่ะ นี่เน็ตช้ามากเลยนะ ไม่ใช่เน็ตเร็วนะ แบบช้าสุดๆ เราจะมาทดลองให้ทุกคนดูว่าเน็ตช้าๆ เขาก็ทำได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเน็ตเร็วเสมอไป แบตก็จะหมดแล้ว โอ้แบบ อืม รอนานมากเน็ตช้ามากเลย อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวดูซิว่าเราจะเข้าได้ไหม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งไฟล์ เสร็จแล้วดูสิผลลัพธ์เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม เข้าได้โว้ ไม่น่าเชื่อครับว่าเราจะเข้าได้ ต้องมาดูอีกว่าเราจะเข้าได้ไหมกับขั้นตอนโหลดข้อมูลน่ารัก ค้างครับค้าง ได้ ข้อมูลพื้นที่ก็ได้ข้อมูลการต่อสู้ก็ได้ อีกนิดเดียวโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่า เตรียมการ Ranger เตรียมการ Ranger ดูดิว่าเข้าได้ไหม ได้ครับเตรียมพร้อมการต่อสู้ได้ไหม จะ 100% แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว99 100โอ้โห แล้วในที่สุดผมก็เข้าได้ครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าผมจะเข้าได้โอ้โห มหัศจรรย์พันเลิศ
เก็บได้แล้วโทรศัพท์อย่าเยอะอย่าเยอะ
เข้าได้แล้วบ๊ายบาย